ตัดภาพมาที่ยามมื้อเช้าของมื้อนี้คุณแม่ก็ตื่นตีห้าคือเก่าปั๊มนอกปั๊มนมเรียบร้อยแล้วหญิงเอ้ยอย่าว่าเถาะเด้อเป็นไข้รอบนี้แม่นบ่น้ำนมหดค่ะแต่ว่าก็หดแค่ตอนช่วงมื้อคืนนั่นล่ะแต่ว่าตอนเช้าแม่นบ่ตีห้าก็ปั๊มได้หลายคือเก่าค่ะกลับมาคือเก่าเพราะว่าเฮาก็กินน้ำเปล่าหลายๆกินแนวกระตุ้นจังซี่นะแล้วอีกอย่างอาการไข้แม่นบ่ก็คือว่านั่นล่ะตั้งแต่มื้อคืนหายเป็นปลิดทิ่มเลยค่ะบอกแล้วยาฉีดของคุณหมอแหวงมันบีอีหลี <laughs> เฮาต้องเฝ้าเศร้าค่ะแต่ว่าคุณแม่ก็ต้องใส่แมสนอนทั้งคืนนะคะกะย่านก็เอาให้มันแน่ใจซะก่อนเพราะว่ายังตีมันสิติดคนน้อยแล้วมันสิยากน่ะนะโอ้ยหญิงฉันอยากสิบอกว่าตอนเหงื่อฉันแตกพักๆนั่นนะฉันมีแห้งบอกคักตื่นมายามมื้อเช้าก็สิมาหาล้างขวดนอกขวดนมจัดแต่งแบ่งบ่ายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่คือเก่าหลังจากนั้นนี่ค่ะคุณแม่ได้ของเล่นชิ้นใหม่มาอีกแล้วได้มาจาก TikTok อีกแล้วอะไรวะติโอ้อีหยังวะติอันนี้ก็คือเป็นเสื่ออเนกประสงค์เป็นเสื่อรองคานของเด็กค่ะขนาดที่ฉันสั่งมามื้อนี้ก็สิเป็นขนาดสองร้อยคูณหนึ่งร้อยแปดสิบเซนติเมตรมันสิเป็นผ้าปูรองคานขนาดใหญ่พับเก็บได้เด้เหมาะสำหรับเด็กน้อยค่ะแล้วอีกอย่างแผ่นรองคานอันนี้เด้อก็สิช่วยกระตุ้นจินตนาการของเด็กน้อยพร้อมค่ะแล้วเบิ่งพุ่นน่ะรูปภาพสวยงามสีสันดีบ่คักอยากสิบอกว่าเสื่ออันนี้เด้อเขาทำจากวัสดุ เอ็กซ์ พี อี คุณภาพสูงพุ่นเด้อคุณสมบัติของเขาอีกอย่างก็คือมีความนุ่มแล้วก็ทนทานและอีกอย่างก็คือทำความสะอาดง่ายมากนอกนั้นเด้อเสื่ออันนี้ของเขานะยังกันน้ำแล้วก็กันลื่นให้เด็กเล่นของเล่นได้อย่างปลอดภัยเลยจ้าเสื่อเขามีน้ำหนักเบาพับเก็บได้เหมาะสำหรับใส่ในบ้านแล้วก็เหมาะสำหรับการเดินทางค่ะไปไสมาไสสะดวกและนี่ความหนาของเขาหนาบักคักบอกเลยว่าเสื่อเขานะความหนานุ่มต้องยกให้อันนี้เลยค่ะขนาดของเขานะก็คือจังฉันบอกไปตอนต้นนั่นล่ะเกือบซ้ำที่นอนหกฟุตเลยเด้ผู้ใดสนใจแม่นบ่ก็ไปเลยค่ะที่ตะกร้าต่อต่อดุจจ๋าพาแซบต่อต่อยังละย่ายกับ TikTok นั่นล่ะ <laughs> พอแต่เห็นสีสันแล้วก็ลวดลายบอกเลยว่าโตตุ้นต้องมักบักคักค่ะอันโตตุ้นมักบ่มักนั่นบ่รู้ค่ะแต่ว่าตอนนี้แม่มักแม่ถึกใจบักคักตกเป็นทาสการตลาด TikTok แล้วหนึ่ง <laughs> หญิงเสื้อฉันนี่ฉันซื้อมาแล้วฉันว่ามันโอเคเสื้อรองคานอันนี้ถือว่าผ่านไปตำกันได้เลยหลังจากนั้นก็ตัดภาพมาที่ในครัวของเฮาพอปูเฮ็ดหยังว่าติกะสิย่างใส่หมูจ้าใส่อันนี้ก็สิเป็นไส้แก่เด้แต่ว่าไส้แก่มันจะมีความเหม็นนิดหน่อยใช่ไหมแต่ไม่ต้องห่วงค่ะคุณย่าทำความสะอาดบักดีเลยแม่ย่าจะเฮ็ดอย่างดีค่ะบ่มีว่าเหม็นแล้วก็สิมีต้มพะโล้ต้มพะโล้ขาหมูแล้วก็ใส่ไข่พร้อมค่ะย่าสั่นต้มมาให้แล้วอ้ายก่อนแก้วก่อนค่ำก็ไปต้มไข่ใส่แล้วก็สิมีลวกเครื่องในงัวที่เหลือจากเฮียนงานมื้อนั้นล่ะโอ้ยอยากสิบอกหญิงพวกเนื้อหมูพวกเนื้องัวนะที่เหลือจากเฮียนงานมื้อนั้นเหลือหลายบักคักแต่ว่าลูกสาวคนโตลูกสาวคนเดียวถืกใจอีหยังว่าตินี่ค่ะไข่พะโล้นี่นะถืกใจบักคักส่วนลูกชายกินหยังว่าติแกกินขนมปังอบกรอบคือเก่ากับข้าวของเช้านี่ก็มีตามนี่ล่ะค่ะบอกเลยว่าแซ่บบักคักเลยยายจะเอิ้นหาบักคักอีกแล้วเออให้เอิ้นหาแน่คิดฮอด <laughs> มีลูกเพจหลายคนเทิง inbox เทิงคอมเมนต์เนาะมาบอกฉันวางได้ฮู้บ่ที่ติดฉันที่มักฉันก็ย้อนว่าฉันเป็นแบบนี้ละฉันยังคงรักษาคุณภาพความเป็นบ้านๆความตรงๆคือเอาง่ายๆว่าหน้ากล้องเป็นจังไดหลังกล้องฉันก็ซื่อแบบนั้นน่ะหญิงฉันบ่มีดอกค่ะบ่มีแอปบ่มีเหลี่ยมบ่มีลายหยังให้บอกเธอดอกฉันบอกแล้วชีวิตฉันฉันเป็นจังไดฉันก็ถ่ายทอดออกมาแบบนั้นฉันคิดจังไดฉันรู้สึกจังไดฉันก็บอกเบิดนั่นล่ะมันก็เลยเป็นเหตุว่าบางคนก็หาว่าฉันยิงฉันอวดเก่งฉันดื้อฉันลั่นบ้างล่ะแต่ฉันก็เป็นของฉันแบบนี้แม่สู จากนั้นเฮาก็สิเดินทางมาบ้านน้องหยาปองอำเภอมันจาคีรีคือเก่าบ้านเกิดของแม่ฉันนี่ละมาหยังวาตีกะนี่เด้ค่ะมาเฮ็ดธุระเรื่องรถคันนี้เด้เพราะว่ายังไงรู้ไหมเราก็จะทำการซื้อขายรถคันนี้กับแม่ป้าของเราเรียบร้อยแล้วค่ะแล้วมื้อนี้เฮาก็สิเอารถคันนี้น่ะไปขนส่งขนส่งที่ใกล้กับอำเภอมันจาคีรีที่สุดก็คือขนส่งบ้านไผ่ค่ะแต่ว่าหญิงเอ้ยมามื้อนี้ว่าตีวันจันทร์เนาะสู่คนหลายบอกคักย้ายมื้อนี้วันหยังแล้วกะสร้างเนี่ยบ่น่าบอกวันให้ลูกเพจทวงเลย <laughs> เฮาก็สิมาทำการตรวจสภาพรถจัดการเรื่องเอกสารนั่นนู่นนี่เสร็จแล้วค่ะตอนนี้รถคันนี้เป็นของเฮาเรียบร้อยแล้วโอนมาเป็นซื้อไผว่าตีรถคันนี้ก็สิโอนเป็นซื้อฉันค่ะแต่ว่าฉันก็มอบให้แม่ฉันขับนั่นแหละเอายายซื้อให้คุณยายท่องเรือนแล้วคือบ่ให้เล่าเป็นซื้อเล่าล่ะโอ้ยหญิงเอาง่ายๆว่าให้เป็นซื้อฉันนี่แหละอุ่นใจสุดแล้วจังใดฉันก็บ่มีทางเอารถนะแม่ฉันคืนแน่นอนล่ะถ้าบ่จำเป็น <laughs> หยอกหยอกค่ะเอาเป็นซื้อฉันน่ะล่ะดีแล้วเพราะว่าหยังว่าตีถ้ามือใดมือนึงบอกคำผานบอกที่มันอยู่ญี่ปุ่นน่ะนะกลับมามันมายึดถือครองรถฉันเฮ็ดจังใดแล้วแม่ฉันน่ะสิเฮ็ดหยังมันได้ถ้ามันเอารถไปนั่นน่ะจังฉันนะโอ้ยฉันเป็นเอี้ยกะซ้ำเด้อค่ะฉันแจ้งความจับมันได้เพราะว่าฉันเป็นเจ้าของรถ <laughs> อนาคตเฮามันบ่แน่บ่นอนดอกค่ะอีหยังก็เกิดขึ้นได้เอาไว้นำฉันนี่ล่ะอุ่นใจที่สุดถึงแม้ว่าเฮาก็สิทำการโอนมาเป็นของเฮาแล้วแต่ฉันก็สิฝากจอดไว้บ้านแม่ป้าคือเก่าล่ะเพราะว่าเอาไปไว้อยู่บ้านมันไม่มีหม่องไว้รถมันหลายคันแล้วเนาะก็สิรอจนแม่ฉันมีเวลาขึ้นมาเอาพุ่นละแล้วก็รอจนแฟนเพิ่นได้ใบขับขี่เรียบร้อยก่อนค่ะจากนั้นก็กลับบ้านค่ะกลับบ้านหาตัวตุ้นกับพี่มิวกัน